สวัสดีครับ วันนี้มาส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ ดูนะครับ อ้อยหนึ่งโลนะครับ เอาพี่ครับคั้นเลย เครื่องคั้นน้ำอ้อย F ห้า Proplus นะครับ สิบแปด ลูกปืนรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ครับ อันนี้ที่ไหนนะครับพี่
ตำบลเบงอำเภอโนนสูง
ครับผม ครับ โนนสูงโคราชนะครับผม นี่นะครับ เครื่องคั้นน้ำอ้อย F ห้า Proplus นะครับ คั้นครั้งเดียวแห้งสนิทครับ ดูครับ สิบแปด ลูกปืนยังไงนะครับ นี่เราพัฒนามาแล้วครับ ชุดนี้นะครับ frame body ด้านข้างครับสองฝั่งนะครับ เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่แล้วนะครับ ดูครับ แล้วก็สิบแปดลูกปืนครับ อ้อยมันถูพี่ ครับผมใส่ต่อเลย ดูนะครับ แห้งสนิทนะครับ คั้นครั้งเดียวนะครับ เรามาดูกันนะครับ อ้อยหนึ่งโลนะครับ จะได้น้ำอ้อยกี่ซีซีครับผม เราจะมาคำนวณกันว่าเราจะได้อ้อยหนึ่งโล เราจะได้มีรายได้กี่บาทครับผม อ่า หยุดเลยน้อมหยุดเครื่อง ดึงออกมา นะครับ อ้อยหนึ่งโลจะได้กี่ซีซีครับผม หมดระวังข้างบนเลย นี่นะครับ อ้อยหนึ่งโลนะครับ เครื่อง F ห้า Proplus สิบแปด ลูกปืนนะครับ สนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ ศูนย์หกสี่ แปดศูนย์หก ศูนย์สองหนึ่งหก ครับ โก้ครับ เลย นี่นะครับ อ้อยหนึ่งกิโลพี่ นะครับ เจ็ดร้อยซีซีครับพี่ ถ้าพี่ขายขวดละสิบบาทนะครับ สองร้อยซีซี พี่จะได้เงินอยู่ประมาณสามสิบห้าบาท
อืม
อ้อยหนึ่งโลนะครับนี่
เจ็ดร้อยซีซีพอดี
เจ็ดร้อยซีซีพอดีเป๊ะเลยครับ การันตีที่เจ็ดร้อยซีซีครับ เครื่อง เครื่องของเราครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ